ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะมาชมเครื่องเสียงชุดครับผมครับเครื่องเสียงเนี่ยมีหลายแบบครับผมครับฟังในบ้าน เปิดเพลงนอกบ้านออกงานเห็นไหมครับเครื่องเสียงเหมือนกันเนี่ยแต่ต่างกันหลายแบบ แต่ชุดเนี้ยลูกค้าซื้อไปออกงาน ออกงานคืองานอะไรครับ งานกินดองครับงานบวชงานฌาปนกิจพวกเนี้ยออกงานเนี่ยชุดเนี้ยซื้อไปออกงานครับก็จะรายได้ แล้วก็เครื่องเสียงมีรายได้ดีไหมหลายคนถามมาว่าอย่างนั้นครับผมครับคือเครื่องเสียงเนี่ยถามว่ารายได้เนี่ยดีนะครับผมครับหนึ่งละคืออะไรล่ะครับผมครับ สมมติว่าเรา1เดือนเนี่ย เรารับงานหนึ่งเนี่ยหรือ1วันเนี่ยวันละพันนะครับลองคิดดูวันละพันครับผมครับเอาแค่งานศพเนี่ยโอ้อยู่7คืนก็ 7,000 แล้วนะครับผมครับแล้วก็ในงานน่ะเหล้าฟรีกับข้าวฟรีนั่นแหละคือผลอะไรที่เราได้ แล้วซื้อเสียงขนาดเนี้ย จะได้ทุนคืนได้ไหม ผมบอกเลยครับไม่ได้ทุนคืนจะเอาเงินเป็นก้อนกับเครื่องเสียงไม่ได้คืนแน่นอน 100% แต่เงินที่ได้จากงานเนี่ย จะหล่อเลี้ยงชีวิตเราครับได้เงินมาใช้นู่นใช้นี่ตลอดครับผมก็เอาง่ายๆไม่ได้เงินเป็นก้อน แต่เป็นอาชีพเสริมให้เราได้เงินตลอดนั่นเองครับผมครับทีนี้จะผมมาแนะนำหนึ่งชุดสำหรับชุดออกงานครับชุดนี้ 140,000 บาทนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ออกงานได้เลยครับผมครับหนึ่งละ power ครับก็เป็นตัวใหญ่ครับ902ครับเป็น power 9,000 วัตต์ switching ครับตัวนี้ครับผมขับเบสฝั่งละ3อยู่แน่นอนครับผมครับทีนี้เสียงกลางครับก็เป็น504 504 ตัวเนี้ยจะเป็นขับกลางครับผมครับทำไมผมใช้สีแน่นเพราะว่า อันนี้ขับกลาง2กลาง2กลาง2ครับผมครับ channel เนี้ยว่างนะครับผมครับว่างรออะไรครับเผื่อลูกค้าอยากใส่ horn หรืออยากใส่ตู้มอนิเตอร์ไปตั้งในเต็นท์ครับช่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับผมครับ cross ผมก็ให้เป็น3ทาง เพราะว่าในอนาคตเนี่ย จาก power เรา2แท่นอาจจะเปลี่ยนเป็น3แท่นขับเบสกลางกันแล้วครับ cross นี่ก็รองรับได้เลยครับผมครับไมค์ลอยครับผมครับดึงเครื่องไปด้วยอยู่แล้วปลั๊กไฟครับก็เป็นตัวที่มีหน้าจอครับตัวเนี้ยมันความพิเศษยังไงครับหนึ่งละ ถ้าไฟตกไฟพอละเรารู้เลยว่า ในงานนั้นน่ะเสียงเราดีแน่นอนเช่นตัวเนี้ยไฟบ้านผม230เปิดไงก็ดังดีครับผมครับตามบ้านนอกเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างนี้นะครับไฟ180ไฟ190เปิดขึ้นเนี่ย จากเครื่องที่ดังแรงเนี่ยก็ไม่ดังเลยก็ได้ครับนี่สำคัญมากสำหรับเกณฑ์นี่จะบอกส่งผลทุกอย่าง แล้วก็2ละเราใส่เครื่องปั่นแล้วก็สามารถเห็นไฟเท่าไหร่เห็นเนื้อเท่าไหร่ได้นั่นเองนี่คือ คุณสมบัติของปลั๊กไฟครับแล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ย พวก power อะไรทุกอย่างเนี่ยเสียบพอเลี้ยงบทครับเราใช้งานเสียบไฟเช่นเดียวก็ใช้งานได้เลยครับผมครับขึ้นมาข้างบน mix ก็เป็น mix ตัว8ไมค์ครับผมครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเพิ่มหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ว่าชุดนี้ mix กี่ช่องช่องมันต่างกันยังไงครับคือ mix เอาง่ายๆครับ mix จะมี4ไมค์ครับเนี่ย4ไมค์ก็มีแค่นี้นะครับเนี่ยแค่นี้มี6ไมค์ก็มีแค่นี้8ไมค์ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันต่างไงครับต่างกันแค่ว่าเพิ่มจำนวนช่องเยอะเฉยครับผมครับเห็นอะไรช่องไม่ต้องปวดหัวครับช่องทางมันนะครับเสียบช่องนี้ ปรับช่องนี้เช่นนี้เป่านี้เห็นไหมครับเนี่ยการใช้งาน mix ก็เรียงเงี้ยแล้ว mix ที่หลายช่องมันดียังไง เช่นละเนี่ยอย่างช่องเนี้ยเป็นเสียงไมค์ที่เราเข้าให้โฆษกหรือพระเทศสองละถ้ามีพระเทศเสียงล่ะ บางเจ้าเนี่ยสามพม่าครับสามไมค์เลยนะครับสามไมค์เลย ถือว่าโหดมากครับผมครับ อันนี้ก็เสียบเพลงเห็นไหมครับเนี่ย mix 8ไมค์ก็ข้อดีอย่างนี้ครับผมครับ mix ก็มี EQ มีบลูทูธมีเอฟเฟกถือว่าครบในตัวเลยทีเดียวครับผมครับ ชุดนี้เราจัด rack ไปเลยนะครับนี่ rack ไปเลยครับ แล้วใครได้ rack แบบฝาปิดก็สามารถบอกทีมงานเราได้ครับผมครับ ชุด rack ข้อดีเองครับ ไม่เป็นด้านเครื่องเสียงครับ ได้ชุดนี้ไปเราเรียกแค่ mix อย่างเดียวเพราะว่าพวก rack พวกอะไรเนี่ยเราเก็บสายหมดไว้เป็นการ mark สายไหมครับนี่ mark สายแล้วก็ mark ให้ทั้งหมดทั้งเบสทั้งกลางประมาณนี้เองครับผมครับ ทีนี้ตู้ ดูตู้ครับทำไมผมถึงว่าถึงตู้ไปออกงานได้ก็คือ6คูณ6เนี่ยก็ถือว่า โอ้ ฟังในบ้านเนี่ยผมบอกเลยครับลั่นแน่นอนครับผมครับเนี่ยชุดนี้เลยเหมาะสมกับเราออกงานครับเบส18 นิ้ว 6 ใบเทอร์โบ 20 มิลหน้าตะแกรงขอบเหล็กถือว่าเป็นตู้ที่ใช้งานปีเยอะมากพอสมควรสำหรับเทอร์โบ 18 นิ้วตัวนี้เอกซาวครับ A12 ครับผมครับ 6 ใบเหมือนกันครับผมครับใช้ได้หลายแบบลูกค้าที่ได้แขนก็สามารถซื้อทั้งร้านไปแขวนได้หรือซื้อบาร์แขวนไปเพิ่มได้เองสำหรับในการแขวนตู้อย่างนี้นะครับผมครับ
เพียงจึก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  ก้าวหน้าเศรษฐีเมืองไทย มองทางไหนเหมือนดังเมืองสวรรค์ ตึกและบ้านสวยหรู มองดูเป็นเชิงชอชั้นโรงหนังโรงละครและสลอนเรียงกัน นี่แหละเมืองสวรรค์ของกรุงเทพราตรีเพียงจึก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  โน่นแม่จราจรหญิง แต่งตัวสวยพริมงามดี อยู่บ้านเธอเป็นแม่สีเรือน ออกจากบ้านเธอมันชายชาตรีแต่งตัวรักดูธรรมะทแมงสวยดีรถเมล์รถแท็กซี่ยังต้องเหลือบแลมองเพียง
นี่ครับเห็นไหมครับผมครับเครื่องเสียงหนึ่งชุดเนี่ยก็มีความต่างหลายอย่างเช่นฟังในบ้านออกงานผมว่าครับคนละแบบกันเลยครับผมครับจากคนเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อในการออกงานโดยเฉพาะเห็นไหมครับมันก็ออกงานโดยเฉพาะอย่างเงี้ยแล้วก็ความดังเขาเนี่ยก็ถือว่าถูกออกแบบมาไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมครับโอเคครับ